สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนเลยครับผม มาพบ มาเจอ มาท้า คาราลาว อย่างนี้ไปไหนนะ ยังอยู่กันเหมือนเดิม <laughs> คิดถึงก็ทักทายกัน คิดถึงก็ทักทายกันนะครับ คิดถึงก็ทักทายกันครับผม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่ตาปู เพื่อนเก่าตาปู ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาหาข้าว มารับชม เข้ามาให้กำลังใจนะครับนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งมาน้อง มาดิ่งมาน้อง มาดิ่งมาน้อง เหมือนกับช่องนางลิ <laughs> นางลิกันตลักษณ์ว่า อย่าลืมกดไลค์นางลิด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะ <laughs> ตาปูก็บอกว่าอย่าลืมกดไลค์ตาปูด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตาปู Channel มากินก๋วยเตี๋ยวกับผม ว้าย ลืมตัวแล้วล่ะพี่น้องเออ บอกว่าไม่เอาเผ็ด ไม่เอาเผ็ด ไม่เอาเผ็ด ไม่เลิก ไม่ใส่เผ็ด ลืมอีกแล้ว ลืมตัวอีกแล้ว ไปแล้วล่ะ กินถั่วลองตองก่อน ลืมตัว เนี่ย แตง <laughs> อร่อย ปรุงเอง 40 บาทพิเศษ 40 บาทครับผม กลางหลัง ก็คุณป้า ไม่เคยกิน โป๊ะ <laughs> อลังการ ใหญ่เวอร์ จุก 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 อิสระจุก ปรุงเสร็จขึ้นมาเลย ไม่ได้จิ้ม ทำแล้ว อร่อยเลย สีแสบสาน <laughs> สีแสบสาน สะท้านทรวงใน รู้ใช่ไหมว่าเผ็ด ลืมตัว หอมเปรย์ ไม่รู้จะออกไปไหนพี่น้องเออ พัทยาก็ไม่รู้จะออกไปไหน ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ มันเงียบไปหมดอ่ะ พัทยาน่ะ ช่วงนี้อ่ะ ซื้อมาแหลกเดียว 10 บาท หอมเปรย์ 10 บาท นูดเดิล 10 บาท 10 บาท เราไม่ซื้อก๋วยเตี๋ยว สงสัยไม่ได้ซดน้ำพี่น้องเออ เผ็ด ลืมตัว ลืมตัวใส่พริกเยอะเกินน่ะ ดูแล้วว่ามันรสจัดก็รส ลองชิมแล้วเมื่อกี้เนี่ย ว่าพริกไม่เผ็ด ลืมถามแม่ค้า สงสัยได้กินแต่กับมัน ไม่ได้ซดน้ำ อร่อย เนื้อหมูเนื้อแดงอ่ะ ต้มยำน้ำใส ที่ว่า แบบก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ น่ะ ก๋วยเตี๋ยวบ้านก็ ที่ก็ไก่ป๊อกป๊อกป๊อก อร่อย กินผักเยอะๆ จ้า โอ๊ย ไปพูดถึง เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแชร์ประสบการณ์ <coughs> กินพริก กินพริกเยอะ ว่ามันเป็นยังไง สำหรับคนที่กินดีปลีนะ เผ็ด ขนาดไม่ได้ซดน้ำเนี่ย เยอะมาก เสียดาย ก็ต้อนมาต่างหลากเลย ก็ต้อนมาต่างหลาก ถึงเอามาตัดเนาะ ร้อนนะ นึกถึงกินก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านครับ ชื่อพี่แนนน่ะ เป็นคนภาคอีสานเนี่ย ได้แฟนเป็นคนใต้ อยู่บ้านใกล้ๆ กันน่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก เมื่อก่อนแกขาย 3 บาท 5 บาท อะไรเงี้ย นิสัยดีมาก ชื่อพี่แนน อร่อย วันนี้ไม่ขอซดน้ำจ้า เผ็ดจริงๆ เผ็ด อะไร พี่น้องเอ้ย ถ้ากินแซ่บโบง <laughs> จริง สักนิดเดียว แตงยั่วๆ จ้า แตงนะจ้า เพื่อนๆ จ๋า แตงจ้า แตงที่พี่เขาให้อ่ะ บริจาคอ่ะ กี่วันแล้วล่ะ แช่อยู่ในตู้เย็น ในตู้เย็น ไม่ใช่ตำส้มตำเนาะ บางทีมันก็ท้อ บางทีมันก็เหนื่อย บางทีก็มันไม่อยากจะทำ บางทีก็เบื่อ เบื่อหลายๆ อย่าง เพราะความที่เบื่อ เป็นแรงผลักดัน แรงฮึดสู้ ก็ลุกขึ้นมาทำคลิปต่อ ยั่วๆ จ้า มันเหมือนของฝรั่งนะ <laughs> แตงเหี่ยวๆ นะ ของฝรั่งก็เหี่ยวๆ เด้อ <laughs> ไม่เหมือนของคนไทยนะ ของคนไทยแข็งเป๊ก <laughs> ของคนไทยแข็งเป๊ก ถ้าของยุโรปนะ อ่อนปวกเปียกปวกเปียก แตงอะนะ แตงอะ แตงประเทศไทยอะแข็งเป๊กเลยนะ แข็งโป๊ก ถ้าแตงของพวกชาวต่างชาติยุโรปอะ ลูกใหญ่ๆ ก็อ่อนปวกเปียกปวกเปียก <laughs> อิสระจุก เออ เออ อาซีด อาซีด <laughs> ห้องนี้ ห้องน้องข้างๆ ที่รู้จักกันนะ เขาย้ายลงไปอยู่ชั้น 2 ชั้น 2 จะถูกกว่า น้องก็ย้าย แต่น้องก็มีตังค่ามัดจำไง เขาก็เลยย้ายไปอยู่ชั้น 2 ตาปูเหรอ ถ้าตาปูมีตังค่ามัดจำก็ย้ายแล้วแหละ จริงๆ บางห้องมีที่ถูกกว่าใช่ไหมล่ะ ไม่มีตังค์ไง ก็เลยอยู่นี่แหละ ค้างค่าห้องก็ด้วย <laughs> ไม่มีอะไรมากค่ะ เรื่องจริง เรื่องจริงผ่านจอ นี่ไม่มีการแสดง นี่พูดจากใจจริง <laughs> คุณแม่ คุณแม่ก็มองคุณลูกอยู่ คุณแม่อยู่ฝาผนังห้องแขวนไว้ มันเหยียบจริงๆ คลิปนี้ก็แค่นี้เลยเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังนะ ที่ตาปูเม้าท์มอยต่อยหอยเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปของช่องตาปูเด้อ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าของตาปูนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กัน รู้ไหม ใครไม่กดไลค์นะ ก็ยีแตกจุดๆ กดให้กัน คลิปนี้โอเคนี่แหละ เผ็ดแล้ว บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า <laughs> กับช่องตาปู Channel อาซีด อาซีด โอ้ย ไอ้ เฮ้ย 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 แก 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 หารีโมทไม่เจอแก <laughs> แก แก แก